เคนะผมสวัสดีนะฮะท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่ในเกม Minecraft นะผมในเซิร์ฟเวอร์ของเอ่อ EPQ นะฮะตอนนี้ผมได้เปลี่ยนเป็นเน็ตเอ่อ สาม บี บี เรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่ว่าเป็น สาม บี บี สิบ เมกนะฮะฉะนั้นเอ่อการ live stream เนี่ยผมอาจจะ live stream ตอนที่ผมเปลี่ยนเป็นเน็ต True นะครับผมซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า <coughs> ผมจะเปลี่ยนเป็นเน็ต True เมื่อไหร่นะฮะเพราะว่าจริงๆสายเน็ต True ตอนนี้ก็อยู่ที่ผมอยู่นั่นแหละอยู่ตรงปลายเท้าผมเลยเพราะว่าผมไม่ได้ทำการยกเลิก True แต่อย่างใดเพราะว่าผมจะเอาเน็ต True เพื่อการอัปโหลดคลิปเพราะว่ามันอัปโหลดสี่เมกต่อวินาทีไงก็เอาไว้อัปโหลดคลิปก็แล้วกันอ่าแล้วมีคนถามว่าแล้วทำไมไม่อัปเกรดอ่า สาม บี บี ล่ะ พอดีว่าแถวบ้านมันชนบทเกินไปครับ มันไม่สามารถอัพ สาม บี บี ให้เป็น ห้าสิบอ่าอัปโหลด ห้าสิบอ่าดาวน์โหลด สองร้อย ไม่ได้ครับ มันผมไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมนะฮะ แล้วก็มีคนบอกว่าใช้ค่ายอื่นล่ะ ที โอ ที ที โอ ที เคยใช้แล้วครับ มันไม่ค่อยดี ส่วนอ่า เอ ไอ เอส ตอนนี้ยังไม่ครอบคลุมสุพรรณเลยครับ ก็เลยอ่าไม่สามารถใช้ได้นะครับผมไม่สามารถอ่าเขาเรียกว่าอะไรมาติดตั้งได้ มันเป็นจริงๆ มันติดตั้งไม่ได้ครับ เอาง่ายๆคือมันติดตั้งไม่ได้ ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมนะฮะว่าแล้วเมื่อไหร่คือว่าเขาจะมาอ่าที่มาที่สุพรรณสักทีนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เอาเป็นว่าตอนนี้ก็เล่น สาม บี บี ไป สาม บี บี อ่า ping อยู่ที่ สองร้อยสามสิบ คือปกติอ่าถ้าเกิดใช้ True ก็จะอยู่ที่ สามร้อย นะครับ ซึ่งถือว่าลดลง เจ็ดสิบ ก็ดีพอสมควรนะครับ คือลื่นนะครับ ตัวผมชื่อว่าเบนจพรนะครับผม Legend สามสี่ขีดนะครับ ก็โอเค เดี๋ยวเรามาเล่น ยู เอช ซี Run กันเลยผม เดี๋ยวผมขอตัดไป UHC Run นะครับ โอเค เย่เย่เย่ ครับ สวัสดีทุกท่านครับ ผมไม่อยากจะพูดอีกแล้ว <laughs> คืออันนี้แม่งอัดรอบที่สี่ครับของเกมของแบบ ผมไม่รู้จะอธิบายไงดีวะ แต่แบบคืออ่าโอเคไม่ไม่ไม่ผมผมผมไม่เป็นไรแล้วครับ คือจริงๆอันนี้ ผมอัดเป็นรอบที่เท่าไหร่แล้ววะ น่าจะเยอะแล้วครับ เยอะมากๆแล้ว คือผมอัดแล้วมันเฟลครับ มันแบบ น่าจะเป็นเพราะ คนเก่งเยอะครับ แล้วประเด็นคือกูกาก สู้ไม่ได้แล้วแบบ โอเค ไม่เป็นไรครับผม โอเคนะผมก็ ยินต้อนรับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Minecraft ยู เอส จี ยัน ใช่นั่นแหละ เราต้องมาหาใหม่หมด โอ้โห sugar cane เอยหนังเอยบล็อก ทุกๆอย่าง ทุกๆทุกๆอย่าง ทุกๆอย่างเลย เป็นอะไรที่โคตรน่าเบื่อครับอ๋อ น่าเบื่อ <laughs> ผม โอ้ผมยังไง มันมีอยู่หลายเกมมาที่ผม โอ พี แต่มันก็มีหลายเกมที่ผมเฟลเช่นกัน เช่นผมเอาเพชรไปคราฟเป็นดาบไปเลย ทั้งๆที่ผมยังไม่ได้ไปทำการแปรรูปให้มันเป็นเพชรในชั้น ก็นั่นนะครับ ก็ fail ไปแล้วแบบดาบสิบหกอ่าเพชรสิบหกเม็ดก็นั่นนะครับ ไปหมดเลย ซึ่งเป็นอะไรที่โคตร stupid มาก เพราะไม่เป็นผมผมเองแล้วผมไปกด รีบกดเองแล้วมั้ง แต่ยังยังไม่มีด่าน เอ้ย มีมีมีอยู่ตาแรกที่ผมได้ Nether ครับ ใน Nether แบบโคตร โอ พี อะตอนนั้น โอ พี มากใช่ แต่แต่แพ้ใช่ครับ แต่เกาะมันมันมันเปาะ fuck you fuck you fuck you เอ่อ ซี พี เอส นะผมผมอยู่ที่หกถึงเจ็ดแค่นั้นแหละ ไม่ jitter เท่าไหร่ครับ เพราะว่า jitter เนี่ยมันจะ เนี่ยครับได้แค่สิบแค่นั้นแหละผมไม่ได้เยอะหรอกไม่รู้ว่า jitter jitter ไปทำไมครับ เพราะเน็ตเราไม่ดี หรือว่าควร jitter ไม่รู้สิอ๋อโอเคเราทำ stick หน่อย แล้วก็ผมควรทิ้งอันนี้นี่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 ขึ้นไป อันนี้ขึ้นมา แล้วก็อันนี้รู้สึกว่าจะปรับใหม่นะสำหรับเจ้าไอ้นี่ผมว่าผมต้องใช้ไม้ให้น้อยลงสำหรับเจ้าวัวนะครับ ผมว่าน่าจะปรับใหม่ คือให้ leather ได้เยอะขึ้นมั้งถ้าผมไม่ได้คิดเองก็น่าจะนั่นแหละครับ เบืองเถอะ โอ้ทำไมเป็น <tsk> เลวินแบบเนี้ยไม่ดีวิวโอเคโอเคเราควรลงเอ๊ะโอเคโอเคเราลงเหมืองเลยแล้วกันนะครับ ก็ไม่อยากพูดซ้ำหลายรอบ <laughs> เหนื่อยไหมโอ้ยผมพยายาม เอ้ยเดี๋ยวผมอะไร เรียบร้อยครับ เกิดการ first blood เรียบร้อย โอเคเราเก็บทุกอย่างที่ขวางหน้า ยู เอช ซี Run นะครับ คล้ายๆ ยู เอช ซี ปกติ แต่ว่าทำการทำการอ่าอันนี้ขึ้น ความเร็วเพิ่มขึ้น แล้วก็แก๊ปนั้นฮิวได้เยอะขึ้น แก๊ปจะฮิวได้อ่าแปด แปด แปดวิ แปดวิ หรือว่าสี่หัวใจนะครับ Type of absorption แล้วเวลาเราใช้ pickaxe เพชรในการขุด ก็จะให้ความเร็วที่เพิ่มขึ้นนะฮะ เพิ่มขึ้น เยอะมากเลย เพราะที่ขุดเพชรเนี่ย enchant ด้วย มันมีหลายปัจจัยนะ ว้าว โอเค ผมนึกว่าผมจะ fall damage แต่ว่าผมจะไม่ขึ้นทางนี้นะ แต่ <laughs> ขึ้นดีกว่า ว้าว น้ำด้านบน ผมต้องการ water ปิ่มแล้วเราก็ทิ้งที่เราไม่ต้องการครับ โอเค น่าจะขึ้นด้านบนนะ เย้ขึ้นดีกว่าเนาะ ว้าวไม่ไม่ไม่ขึ้นละ แล้วก็เกมที่สี่อธิบายเกมดีกว่าที่ผมอันนี้ไปเกมที่สี่ผมบอกเลยโคตรมาก ผมมีแอปเปิลสามสิบ สามสิบกว่าลูกนะแอปเปิลปกตินะไม่ใช่แอปเปิลทอง แอปเปิลสามสิบอ๋อ อืม ช่างมันเถอะเอาเป็นชั้นไหม เอาควรเอานี้ก่อนโอเคมีแอปเปิลธรรมดาสามสิบ กว่า แต่ไม่มีทองเลย ย้ำนะครับว่าไม่มีเลย คือ เจอแต่เพชรนะครับ โกเลตไงผมก็ไม่รู้นะ อ๋อขึ้นด้านบนเหรอ เออปิดน้ำ โอ้ตายกันเยอะมากนะครับ โอเค ผมได้โบมาจาก สเกลแน่เลยน่าจะใช่ ว้าว คือเพชรไม่มีเหรอวะ คือเพชรไม่มีเหรอ โอ้โหโหโห <sighs> ถอนหายใจรัวๆครับ กับการอัด UHC Run ทั้งๆที่เน็ตใหม่ แต่เจออุปสรรคมากมายเย็ดเค เคเย็ดเค เราเจอ Nether ครับ เป็นสัญญาณที่ดีมากที่เราจะ ได้ win this game อีอี มั้ง โอเคเรา วางอันนี้แล้วก็เอา diamond วางอันนี้ โอเคแล้วก็อันนี้อันนี้ โอเคแล้วก็วางอันนี้อันนี้เออไม่ใช่ไม่ใช่ โอเค ทิ้งครับ ทิ้งครับมา ลง Nether เลยไหมอืม why not ไม่ไม่ดีกว่า เออ อืมไม่ดีกว่า อย่าพึ่งดีกว่า อาจจะเสี่ยงไปครับเพราะว่าชุดเรายังไม่มีเลย ว้าว diamond หมดแล้วอะ อู้ diamond โอ้โห ผม มาทางนี้ใช่ไหมแต่ผมไม่ได้เห็นไม่ได้เงยหน้าดูด้านบน โอเค แล้วก็หมวกดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเราต้อง enchant อันนี้ก่อน เย่นั่นแหละ ตอนนี้ผมบอกเลยว่าผมจะไม่พลาด ละมั้ง อาจจะไม่พลาด โอเคธนู เราคงต้องใช้นายแล้วล่ะ Efficiency ครับ Protection ครับ Protection ครับ แล้วก็ Protection ครับ แล้วก็หมดแล้วครับ โอเค เป็น Nether ดีไหม เราควรไปเลยดีกว่าเนาะ เดี๋ยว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 ปิดตรงนี้ก่อนดิ เอ่อ ลงไปนี่มีอะไรหรือเปล่าอ่ะ ว่าผมรอน้ำรถนี่มันคงจะนาน สรุปคือไม่มีอะไรเลย เฮ้ย อืม ผมว่าไปเลยดีกว่า Nether ของเรา เดี๋ยวเราค่อยออกมา เดี๋ยวเราค่อยออกมา ใช่ เดี๋ยวเราค่อยออกมา Nether อยู่ทางไหนเอ่ย รู้สึกจะเป็นด้านนี้ เราก็ต้องขึ้นไปอีกหน่อยปะวะน้ำรู้สึกจะบั๊กอ๋อ Nether อ๋อ Nether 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 อืม ผมลืมอ่ะ ต้องไป Nether ที่ทางไหนวะ เก็บ lapis หน่อยแล้วกัน เพราะเดี๋ยวเราต้อง enchant Nether อ้าวเฮ้ย Nether ครับ โอเคเราเก็บโกก่อน <laughs> เฮ้ย ผมจริงจังแล้วเนี่ย Nether หาย ผมไม่ได้ดู location เมื่อกี้ด้วย ที่ยงที่อยู่ไม่ได้ดูลืม ผมว่าผมจะไปเอา strength ก่อน เอ้ย เดี๋ยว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  protect protect เยี่ยม อ่าแล้วทางนี้คือ โอเค diamond เยี่ยม ต้องมีดิ มันต้องมีดิ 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 ต้องมีมันต้องมี เอ่อ กางเกง รองเท้า enchant ก่อน เฮ้ย เดี๋ยว ตัวนี้ก่อน โอเค efficiency เยี่ยม protect efficiency protection efficiency โอเค โอเค nether เยี่ยม เราเจอ nether อีกอันหนึ่งเนาะ น่าจะเป็นอีกอันหนึ่ง โอเค แล้วเราก็ทำการฟิวชั่นครับ โอเค ดาบผม sharp สองเอง เดี๋ยวเราค่อยหาเนาะ เดี๋ยวค่อยหาเพชรเพิ่มครับ มีสมุดด้วยมันคงไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยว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 ตอนนี้อาจจะเป็นทางที่เราสามารถไปเจอ diamond ครับ ไม่ใช่ diamond อย่างเดียว gold ก็เจอ ผมไปเอา Nether ก่อน Nether ก่อน โอ้ ไม่มีอะไรด้วยในนี้ สาม เยี่ยม พอ โอเค เยี่ยม เฮ้ย เดี๋ยว โอเค เยี่ยม เรียบร้อยครับ Redstone เรายังไม่ได้ใช่ไหมน่าจะยังไม่ ยังไม่ได้ ยังไม่เจอใช่ ยังไม่เจอเลย sharp สาม perfect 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 เดี๋ยวเราค่อยกลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวเราไปหาเหมืองก่อน โอเค อ่า โอเค diamond นี่ไง ผมลืมเก็บหูดมา ใช่ใช่ใช่ผมลืมเก็บหูด ผมไปเอาหูดก่อนดีกว่า เดี๋ยวเพชรพอหรือยังอ่ะ ใช้สอง เป็นสาม เป็นสี่ อ่า พอว่ะ โอเค เราทำการรวมดาบเลย โอเค อันนี้ enchant แล้วก็อันนี้ทิ้ง อันนี้ อันนี้ หนึ่ง สอง เราไม่สามารถรูดได้แล้วนะครับ โอเค เราไปเอาหูดก่อน no หูด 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 โอเค หูด Nether หูด Nether Nether หรือว่า Nether Wart นั่นเองนะครับ โอเค เราก็ทำ ดับ sharp อันนี้มาอีกทีนึง แล้วก็รวม แป้ม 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 แล้วก็สมุด sharp สามอีกใช้ห้าเวลครับผม โอเค จริงๆมันใช้สี่ใช่ไหม แต่ดูเป็นห้า โอเค เรียบร้อย นี้ ก็ นี้ เดี๋ยวว่าผมจะทำ Protect สาม ครึ่งตัวครับ เพราะว่าน่าจะดีกว่า อันตรายไปถ้าเรา Protect ปะไม่มี Protect ครับ โอเค Protect โอเค แล้วเราก็ทำการรวม Protection กับ Protection เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมันตกครับ โอเค แล้วเราก็ทิ้ง แล้วก็ ก็ต้องไปหาไอ้นี่ครับ เราไปหาไอ้นี่แป๊บนึง Redstone Redstone โอเค นี่จะมี redstone ให้เราหรือเปล่าว่ามันน่าจะมีแล้วรอบๆ โอเค มีโกด้วย เยี่ยมเลย โอ้โห อะไรวะเนี่ย โก ผมต้องการ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวว่าทำไมผม ติดบล็อก iron block อ๋อ โอเค ผมเจอละ ผมขอดูตรงนี้ที่เผื่อมี โอเค ทอง ต้องการเยอะครับ โอเค กลับสามนาที ถามว่าทันไหม น่าจะทันครับ โอเค ทัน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 ดีทันดีทันดี เดี๋ยวนะผมมาจากรูไหนวะ ขุดรูใหม่เลยก็ได้อะ no โอเค ใส่ redstone ลงไป redstone ลงไป แล้วก็ทำ อันนี้เป็น protect สาม นี่ทิ้ง power เก็บมา นี่ทิ้งแล้ว ผมไม่มีนี่ว่ะแม่นะ อะไรอีก ครับอันนี้ไม่เอาแล้ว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  ควร enchant หา protect อีก หา protect อีก โอเคเราควรทิ้งอันนี้ ไป ไม่ได้ ห้าเลเวลว่ะ ผมว่าผม ถ้าผมทำอ่าอันสามเนี่ย มันน่าจะพอ carry ได้ โอเค เรียบร้อย โอเค ห้าเลเวลครับ โอเค เราเก็บมาเพื่อความปลอดภัยเผื่อมีคนกระโดดมาชุบ เอ็ม แอล จี ปุ๊บหยิบของเราไป นั่นแหละ คือปัญหาเลย กางเกงครับ ดูสิ ถ้าเราเราทำอีกได้ไหม เราว่าเราน่าจะทำได้ครับ แต่เราลองดู โอเค ว้าว protection ต้องการใส่หัวแล้วกัน sharpness อ๋อ ไม่นะ สองเล่มสุดท้าย ไม่พวก ไม่ได้วะ อ๋อ จบครับ ไม่ได้ อืม ไม่เป็นไร เก็บเลเวลไปครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้อง ไปรวมดาบ sharp สี่ ไม่ไม่เร็วไม่เร็วถือว่าไม่เร็วครับ ไม่เร็วไม่เร็วได้อยู่ ได้อยู่ครับได้อยู่ ถ้าเรา ถ้าผมเล่นขึ้นนะ ถ้าเกิดผมเล่นไม่ขึ้นนั่นไหนครับเกมที่ห้าก็ fail อีก โอเคพอละ โอเคเรา ควร ครับอันนี้แล้วก็ได้แอปเปิลผม แล้วก็ทิ้งอันนี้มาลูกธนูจะต้องใช้ครับ ทิ้งครับผมอันนี้มา ทิ้งครับทิ้งครับทิ้งครับแก๊ปเอามาโต๊ะครับนี่ก็ทิ้ง อ่าทิ้งทิ้งลาพิษทิ้ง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  อันนี้ทิ้ง อันนี้เก็บมาอันนี้เก็บมาอันนี้เก็บมา อันนี้เก็บมาทิ้งทิ้งโอเค โอเค ครับผม โอ้โห เดี๋ยว stick ผมว่าหนึ่งสองสาม สามโอเค โอเค ไป ไป win กันดีกว่าครับ ตอนนี้ผมต้องมั่นใจว่าในตัวเอง ว่าผมต้อง win ว้าว อืม โอเค แล้วก็ โอเค วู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 ดับชับสาม เต็งด้วย โอ้โห หมดแล้วมั้ง ตรงนั้น โอเค คิดว่านะ เฮ้ย โอเค ตกใจครับ นิดหน่อย นิดหน่อย โอเค เอ่อ โว้ว โว้ว โว้วโว้วโว้ว สามคิวครับผม เลขสองดาบชับสาม เฮ้อโอ้โอ้โอ้ โอ้ ฮัลโหล ดาบชับสามกับชับสาม โอเค โอเค โอเคพวก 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 เฮ้ยเดี๋ยวผม เอาเปล่า No go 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 มา เฮ้ยทำไมคนแรก โหพันด้วยครับ อ๋อ ทำไมเขาทำแบบนั้นอ่ะ Yes got him Keen ฮึม อืมเขามีพันน่ะ เขามีพันโบ ฮ่า No No แม่เนย อ่า ผมว่าผมรีบฆ่าตัวนี้ก่อนดีกว่า ไอตัวนั้นน่ะไม่เท่าไหร่ อ้าเวนเอ้ย ฮ่า โอ้ เสียใจด้วยพวกผมค้าไปแล้วว่ะ Fight me please Fight me Okay, rip rip G G สาม บี บี ครับ This is my internet. You don't take damage. Yeah ใช่ใช่ Yeah three กับสเต็งชาร์ปสี่ ฮะกูชาร์ปห้านะ ชาร์ปห้านะพวก โอเคครับผม คอมพีสักที โอเคนะผมสำหรับ episode นี้นะฮะ ขอบคุณน้องๆที่รับชมนะผมไปเจอกัน episode หน้าอย่าลืมกดไลค์นะผมแล้วก็ sub ไปเกมที่ห้าชนะวะ สี่เกมที่ผมเล่นมาเกมละชั่วโมงใช่ไหมไอเกมละครึ่งชั่วโมงใช่ไหม ครับ หมดไปสองชั่วโมง เอ่อ โอเคขอบคุณน้องๆที่รับชมครับเจอ episode หน้าอย่าลืมกดไลค์เยอะๆโอเคเจอกันเจอกัน โอ้พอกี่คิววะเมื่อกี้ ผมว่าน่าจะเจ็ดใช่เจ็ดโอเค bye bye